เริ่มต้นข่าวแรกต้องมาดูเรื่องการดำเนินนโยบายและผลกระทบของรัฐบาลปัจจุบันนะครับ
ค่ะ ซึ่งทางล่าสุดนะคะทำเนียบขาวค่ะกล่าวในช่วงค่ำวันอาทิตย์นะคะว่าสหรัฐสามารถตกลงกับประเทศโคลอมเบียได้เรื่องการส่งเที่ยวบินอพยพไปยังอเมริกาใต้นะคะโดยจะไม่ใช้มาตรการลงโทษ ซึ่งรวมถึงภาษีที่เคยได้ระบุเอาไว้ด้วยนะคะแถลงการณ์ของทำเนียบขาวระบุว่าทั้งสองประเทศสามารถตกลงกันได้ในเรื่องที่โคลอมเบียจะรับตัวผู้ถูกเนรเทศจากสหรัฐที่เดินทางโดยเครื่องบินของกองทัพอเมริกัน ก่อนหน้านั้นในวันเดียวกันประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ออกคำสั่งว่าจะใช้มาตรการภาษีและจำกัดวีซ่ารวมทั้งแนวทางตอบโต้อื่นๆต่อโคลอมเบียโทษฐานไม่ยอมรับเที่ยวบินผู้อพยพ2เที่ยวที่กองทัพสหรัฐส่งไป เขาบอกว่าการปฏิเสธผู้อพยพของประธานาธิบดีโคลอมเบียกุสตาโวเปโตรเป็นอันตรายต่อความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐทรัมป์กล่าวบนแพลตฟอร์ม Truth Social ของเขาว่ามาตรการเหล่านี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นเราจะไม่ปล่อยให้รัฐบาลโคลอมเบียละเมิดข้อผูกพันทางกฎหมายเรื่องการยอมรับและการส่งกลับอาชญากรที่พวกเขาเคยบีบคั้นให้เข้ามาในอเมริกาค่ะ
ครับเปโตรกล่าวว่ารัฐบาลของเขาจะไม่รับเที่ยวบินที่มีผู้อพยพซึ่งถูกเนรเทศออกจากสหรัฐจนกว่ารัฐบาลของทรัมป์จะจัดทำระเบียบปฏิบัติสำหรับการดำเนินการต่อคนเหล่านั้นอย่างมีศักดิ์ศรี ผู้นำโคลัมเบียแถลงเช่นนั้นผ่านแพลตฟอร์ม X และยังได้โพสต์คลิปข่าวที่ถูกรายงานว่าเป็นผู้ที่ถูกเนรเทศไปยังบราซิลที่เดินบนลานบินขณะที่ถูกตรึงเท้าและแขนครับ แม้ในที่สุดทั้งสองประเทศจะตกลงกันได้ทำเนียบขาวสหรัฐกล่าวว่ายังคงเก็บแผนมาตรการภาษีที่ยังไม่ได้ลงนามไว้เพื่อว่าโคลอมเบียไม่ทำตามความตกลงครับ ระหว่างปี 2020 ถึง 2024 โคลัมเบียรับเที่ยวบินจากสหรัฐ 475 เที่ยวที่ส่งกลับบุคคลที่ถูกเนรเทศถือว่าเป็นประเทศอันดับที่ 5 ที่รับเที่ยวบินในรูปแบบดังกล่าวรองจากกัวเตมาลา ฮอนดูรัส เม็กซิโก และเอลซัลวาดอร์ตามข้อมูลของ Witness at the Border ซึ่งเป็นองค์กรรณรงค์ที่เก็บข้อมูลเที่ยวบินครับ ก่อนหน้านี้ในวันอาทิตย์นะครับประธานาธิบดีเปโตรของโคลัมเบียซึ่งเคยเป็นนักเคลื่อนไหวฝ่ายซ้ายในรูปแบบกองโจรกล่าวว่าประเทศของเขาจะยอมรับชาวโคลัมเบียที่มากับเที่ยวบินพาณิชย์และต้องไม่ถูกปฏิบัติเยี่ยงอาชญากรครับ ทั้งนี้สหรัฐกำลังดำเนินการเพื่อให้เป็นไปตามที่ประธานาธิบดีทรัมป์เคยกล่าวในตอนหาเสียงเรื่องการปราบปรามคนเข้าเมืองผิดกฎหมายและได้ใช้ทหาร ของอเมริกาในการช่วยสร้างความมั่นคงตามแนวชายแดนตลอดจนการส่งตัวผู้ถูกเนรเทศนะครับเมื่อวันศุกร์เครื่องบิน C-17 ของกองทัพอากาศอเมริกัน2ลำได้ทำการส่งตัวผู้ถูกเนรเทศไปยังกัวเตมาลาและในวันเดียวกันมีการส่งชาวฮอนดูรัสกลับประเทศรวม193คนด้วย ในการขู่ตอบโต้โคลอมเบียประธานาธิบดีทรัมป์สั่งใช้ภาษี 25% ต่อสินค้าทุกประเภท ซึ่งอาจทำให้ภาษีนำเข้าสินค้าจากโคลอมเบียมายังสหรัฐเพิ่มเป็น 50% ในสัปดาห์นี้ครับ ความตกลงที่เกิดขึ้นนั้นก็ช่วย คลายความตึงเครียดในระดับหนึ่งทั้งเรื่องการค้าและเรื่องวีซ่าด้วย โดยทรัมป์ได้ขู่ก่อนหน้านี้ว่าเขาจะใช้มาตรการห้ามการเดินทางและยกเลิกวีซ่าต่อเจ้าหน้าที่รัฐบาลโคลอมเบีย รวมทั้งพันธมิตรและผู้สนับสนุน และเสริมว่าชาวโคลอมเบียทุกคนจะถูกตรวจสอบทางศุลกากรอย่างเข้มข้นเป็นพิเศษด้วยครับ